เจ๊ครับ ผมมาสมัครงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับ เป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆดาๆนะ จะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาลองทำดู ให้ทดลองงาน3 วันนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้า10 ลัง
ครับเจ๊
ครับ
โอ้ยหนัก เหลืออีก2 ลัง กินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่ อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
ผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มิทีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ
อยู่ในกระเป๋า นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ยนี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู กรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีนอย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
กินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพาร์ค
อร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ถ้ามันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้นหลายเรื่องแล้วนะอย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
ชมพู่เธอไม่มีชุดดีกว่านี้แล้วหรอ
นี่ก็ชุดที่ดีที่สุดของฉันแล้ว
สวัสดีครับเนเนียว
สวัสดีค่ะพี่มิทีน โอ๊ย นี่เพื่อนนิวค่ะชื่อชมพู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีน้ำอัดลมไหมอากาศร้อนอยากกินน้ำอัดลมอ่ะ
คาเฟ่ไม่มีน้ำอัดลมหรอกครับ
งั้นเอาน้ำเปล่าก็ได้
น้องเนนิวสวยขึ้นนะครับสวยขึ้นจนพี่ ทักไปจีบเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะมีทิชชู่อยู่ค่ะพี่มิทีนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เพิ่งซื้อมาใหม่มันเปียกแล้วเนี่ย
ผ้าโอ้พี่ไงผ้า ขอโทษค่ะขอโทษหนูเช็ดให้ค่ะเช็ดให้ค่ะพี่
คุณรู้ไหม กางเกงตัวเนี้ยรุ่นอเวนติดเลยเนี่ย
กลิ่นอะไรอ่ะ
อีผ้าอะไรเนี่ย
ผ้าอะไรมาเช็ดกันเนี่ย เพื่อนคุณทำไมทุ่มซ้ำขนาดนี้
หนูขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะพี่มิทีน
นี่ขนาดวันแรกนะเนี่ยถ้าเราคบกันจะขนาดไหนฮะให้เยนนี่เป็นเพื่อนสนิทของคุณ แต่เราไม่ต้องมาคบกันนะ
พี่มิทีน
นิวเราขอโทษ
เธอก็รู้ว่าเราแอบชอบพี่มิทีนมาตั้งแต่ม.ต้นกว่าจะมีโอกาสเนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะ ต่อไปอ่ะไม่ต้องมาหาฉันอีกนะเลิกคบกันไปเลย
นิวเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะเธอจะเลิกคบกับเราเพราะผู้ชายคนเดียวเนี่ยหรอ
ฉันไม่ได้เลิกคบกับเธอเพราะผู้ชายแต่ฉันเลิกคบกับเธอเพราะเธอแต่งตัวเฮ้อะฉันอายคน
ชมพู่ไปกินข้าวลูก ฮะ หนูเป็นอะไรลูก
นิวจะเลิกคบกับหนูเพราะหนูไม่สวย เขาบอกเขาอายที่มีเพื่อนแบบหนู
ไป ไปกับแม่ แม่ค้าคะ ลูกสาวพี่ผิวพรรณไม่สดใสทาแป้งก็ไม่เข้าหน้ามีตัวไหนแนะนำไหมคะ
แบบนี้ต้องบำรุงจากภายในค่ะ
บำรุงจากภายในยังไงคะ
นี่เลยค่ะ กูต้าคานะ
กินเหรอคะ
ใช่ค่ะ ช่วยให้ผิวพรรณสดใส ดูเปล่งปลั่งมีออร่าแต่งหน้าง่ายด้วยค่ะ
อ๋อ ต้องกินตัวนี้เสริมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก
แม่ค้าคะเอากูต้าคานะสองซองค่ะ
ได้ค่ะ สวยขึ้นแทบจำไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
พี่มิทีน เจ้าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะ หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับ น้องพอลล่า
ยายเต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่า เป็นประธานนักเรียนเลยนะหล่อน
ฉันไม่ยอม พี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคนสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต๋าฉันซื้อกิ๊บมาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้ว อันเดิมมันเก่าแล้วอุ้ยสวย อีกอันหนึงของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอก บ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้ งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าเหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
อืม ก็ได้
อ้ายพี่มิทีน พี่มิทีนโซ่โซ่
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อ
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย
พี่มิทีนออกมาแล้ว ฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทีน
ยายนิว เห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนู พี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกัน ไปกับชะนี
พี่มิทีนกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
ฮะ เราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะ ที่เธออยู่ใกล้ฉัน ที่เธอกอดฉัน ที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า
มามีหนูอยากได้กิฟต์อยากได้รองพื้น
เลือกเลยลูกลูกสาวมามีอยากได้อะไรนะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
รองพื้นอยู่ตัวนี้ดังมากเลยนะมามี
มันดีจริงไหมอ่ะ
ดีจริงค่ะมามี
งั้นเอาเลยลูกเท่าไหร่ก็เอาเลยนะ
เบอร์
อุ้ยตัวนี้ไม่แพงไม่แพง ไปหยิบของเขาให้หยังเอาไปวางไว้มันสิพัง
แม่หนูอยากได้กิฟ
สิมาอยากได้กิฟอีหยังไปเอาของเก่าน้องคุณมาใส่
มามีหนูขอดูครีมก่อนนะคะ
เอาเลยลูกแต่อย่าเอาของถูกนะเดี๋ยวมันแพ้
แม่หนูอยากได้ครีม
เรียกหาเบิ่งอันละ10ละ20เป็นซองกันมีบ่คันมีก็เอา
เคยใส่แล้วมันแพ้แม่แม่
สิมาแพ้อีหยังพ่อเธอน่ะบ่เคยส่งเงินให้มาให้ใช้มีแต่พ่อน้องอ้ำพุ่นส่งเงินมาให้จากแคนาดาสิมาอยากใส่ครีมแพงๆคือเขานั่นบ่ได้ดอก คิดตังค่ะ อันนี้แยกค่ะ ของน้องอ้ำเท่าไหร่
ถุงนี้ 3,800 ค่ะ
ตังค่ะ เท่าไหร่หัน15 บาท เอานะเบิ่งพ่ออยู่บ่มือเฮือนแล้วเอาเงินในกระปุกมาคืนเด้อไปลูก เอ้ายายเหมียว นี่เหรอร้านใหม่เธอ
เอ้าป้าพร สวัสดีค่ะ ร้านหนูเองค่ะป้าพรเชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ
เรียนจบมาแทนที่จะหางานดีๆทำมาเปิดร้านแบบนี้เหรอมันจะได้อะไร
เออ
ลูกป้าน่ะเขาทำงานทั้งออฟฟิศเลยนะเงินเดือน2-3 หมื่น
ค่ะ
ขายของกำไรบาท2 บาทเดือนนึงจะขายได้สักกี่ชิ้น อะไรนี่ gift shop 20 บาทขายหมดนี่จะได้กำไรถึงพันไหม เปิดพัดลมไม่มีแอร์เหรอ ร้านดูแคบไปนะ พ่อแม่ส่งเรียนเสียเงินมาก็ต้องเยอะแยะดูลูกจบมามันมาเล่นขายของอะไรนี่ได้กำไรเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ป้าพรไม่ซื้ออะไรหรอกค่ะ
ไม่เห็นเขาล่ำลือกันว่าเธอเปิดร้านก็เข้ามาดูเฉยๆนี่แหละว่าเธอจะไปรอดไหม เจ๊คะยาลดความอ้วนอยู่โซนไหน
ทางนู้นจ้ะลูกค้าเดินไปดูเลย
อยู่ตรงไหนนะ
เจอไหมคะ
ไม่เจอค่ะ นี่ค่ะเจ๊หนูหาตัวนี้ค่ะ
ไหนคะโอ้ยตัวนี้ไม่มีค่ะ
เจ๊ตัวเนี้ยน่ะเขากินกันดีมากเลยที่ฝั่งโน้นน่ะก่อนน่ะหนูหนักตั้ง70 โลนะตอนเนี้ยเหลือแค่50 โลเองพอดีอ่ะหนูไปทำงานที่ฝั่งโน้นบ่อยถ้าเจ๊มีของนะเดี๋ยวหนูจะเอาไปขายที่ฝั่งโน้นเลย
ยังไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอุ้ยเสียดายเนาะ
เอาเบอร์หนูไว้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเจมีของน่ะสต็อกไว้เยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะมารับไปขาย
เออเออดีดีดีถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊จะเดินไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวเรามาแลกไลน์กัน
สวัสดีค่ะเจ๊
ไม่รับเซลล์จ้าช่วงนี้ขายของไม่ดีเลย
ผมมีสินค้ามานำเสนอค่ะเจ๊พอดีว่าฝั่งนู้นเขาฮิตกันมากเลยนะคะ
ฝั่งนู้นเหรอใช้สินค้าตัวที่ลูกค้ามาถามไหมพี่ขอดูหน่อย อุ้ยใช่ใช่ใช่ถ้าสั่งเนี่ยรอนานไหมพี่กลัวไม่ทันขาย
ของพร้อมค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูไปเอาที่รถมาให้นะคะของมาแล้วค่ะเจ๊
เหมาหมดเลยล็อตเนี้ยต้องมีคนเหมาหมดแน่น้องรีบเอามาส่งเลยนะคะถ้าพี่สั่งรอบหน้า
ขอบคุณนะคะเจ๊
จ้า
เอ้า อะไรเนี่ย มาจอดขวางกันอย่างเงี้ย จะออกได้ยังไง เอ้า ล็อกคออีก มาจอดขวางก็ยังล็อกคออีกเนาะ โทษนะคะ สกูปปี้คันสีดำของใครคะ
ของฉันค่ะ ทำไมคะ
มันจอดขวางรถฉันอยู่ค่ะ กรุณาไปขยับให้ด้วยนะคะ ที่จอดก็มีเยอะแยะ มาจอดขวางคนอื่นทำไม
ก็ตอนฉันมารถมันเยอะไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดก็ไม่ต้องจอด เสียเวลามาก
ใจร้อนจังเรื่องเล็กๆก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ คิดตังค์เลยค่ะ
26 บาทค่ะ
เออพี่คะหนูมี25 บาทไม่มีเศษบาทหนึ่งพี่ลดให้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้114 บาทค่ะ
หนูขอลดได้ไหมพี่หนูมีตังค์แค่100เดียว
อ๋อไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ้าวแล้วทำไมคนเมื่อกี้ลดได้อะคะ
ลดแค่บาทเดียวเองค่ะ
ของหนูก็แค่14 บาทเองพี่ลดให้ไม่ได้หรอ
เอิมคือ
สองมาตรฐาน
100ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
สองอัน350ค่ะ
หนูมีแค่300ลดให้ได้ไหมคะ
อุ๊ยตั้ง50 บาทลดไม่ได้ค่ะ
แล้วสองคนนั้นทำไมลดได้ล่ะคะ
ของเขาลดแค่นิดหน่อยค่ะ อันนี้ตั้ง50 บาทไม่เหลือกำไรเลยนะคะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ แล้วก็จะไม่มาซื้อร้านนี้อีก พี่อยากเสียลูกค้าหรอคะ
อืม
หนูมาซื้อของแต่ละทีนะหมดไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ลดให้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้แหละถึงไม่อยากลดให้ใคร ลดให้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อยากขอลดด้วย
ชมพู่วันนี้กินข้าวเที่ยงกับอะไรอ่ะ
หนูได้ข้าวผัดมาค่ะเจ๊เมื่อเช้าตื่นทำข้าวผัดให้ลูก
อ๋อเหรอ
ลูกหนูอะชอบกินข้าวผัดมากเลยนะเจ๊เขาจะค่อยๆกินแล้วหยิบขึ้นมากินเองด้วยนะเจ๊น่ารักมากเลยอะค่ะ
อ๋อ เก่งเก่งเก่งชมพู่ พอดีจะถึงวันเกิดหลานเจ๊แล้วอ่ะ มาช่วยเลือกของเล่นให้หน่อย
ไหนคะเจ๊ อุ๊ยของเล่นตัวนี้ลูกหนูก็มีนะเจ๊ อันนี้นะเจ๊ซื้อให้ลูกเนี่ยลูกหนูก็ไปโยนพังหมดเนี่ยพวกเนี้ยลูกหนูมีหมดเลยนะเจ๊ เจ๊ดูสิเนี่ยลูกหนูอ่ะกำลังหัดเดินกำลังแบบเดินต่อแตะต่อแตะน่ารักมากเลยนะเจ๊หนูว่าจะพาลูกไปเรียนว่ายน้ำดีไหมเจ๊เจ๊เนี่ยลูกหนูอะชอบเล่นน้ำมากเลยนะเจ๊เจ๊เจ๊รู้ไหมวันนี้นะแม่ส่งวิดีโอมาให้ดูลูกหนูกินผักเก่งมากเลยเจ๊อยากดูวิดีโอไหมเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูที่แม่ส่งมาให้นะนี่เจ๊ดูดูเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะเจ๊ดูสิ
จ้ะน่ารักมากเลยจ้ะ